สวัสดีค่ะ พบกับป้าอ้อนอีกคลิปนะคะ คลิปนี้ป้าอ้อนจะพามาทำสลัดนะคะ สลัดไข่ผสมกุ้งนะคะ ไว้ทานกับขนมปังค่ะ ทำเสร็จออกมาก็ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องหาซื้อนะคะ ซื้อส่วนประกอบเหล่านี้มาทำเองนะคะ มีไข่ มีกุ้ง มีน้ำมะนาวกระเทียมสับ น้ำตาลทรายนะคะ เราต้มไข่สุกแล้วเรานำไข่มาตัดค่ะ หรือใครจะเอาไปสับด้วยมีดก็ได้นะคะ สับเป็นตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้นะคะ ป้าอ้อนก็ทำทานบ่อยๆนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ทำขนมก็พามาทำสลัดไข่กันนะคะ เราใช้ทานได้เรื่อยๆ ทานได้ทุกวันนะคะ ทาหน้าขนมปังค่ะ ตัดไข่สี่ฟองให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปผสมกันนะคะ เรานำมายองเนสหนึ่งซองนะคะ เรานำมาผสมกับกระเทียมสับนะคะ ใส่กระเทียมสับลงไปน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ ทำง่ายๆเองค่ะ แล้วก็อัตราส่วนตรงนี้รสชาติกำลังดีนะคะ ไม่เหม็นกระเทียมไป แล้วก็ไม่หวานไปนะคะ แล้วก็ไม่เปรี้ยวไปนะคะ เราไม่ต้องไปหาซื้อตามร้านค้าค่ะ เศรษฐกิจแพงเราทำทานเองเลยนะคะเพื่อนๆ เราคนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วเราก็นำไข่ที่เราตัดไว้ คนให้เข้ากันค่ะ ใครจะใส่ผักขึ้นช่ายหรือใส่ผักอะไรที่ชอบลงไปก็ได้นะคะ สับเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แต่ป้าอ้อนไม่ ไม่ค่อยชอบกลิ่นตรงนั้นนะคะ เราก็ไม่ได้ใส่กลิ่นผักเลยนะคะ เราทำแบบนี้คนแบบนี้แล้วก็เราเอาเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ไว้ทานกับขนมปังนะคะ ทาหน้าขนมปังแล้วก็ใส่แฮมใส่อะไรเป็นส่วนประกอบต่อไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กุ้งดองน้ำเกลือลงไปค่ะ กุ้งนี้เราไปบีบน้ำเกลือออกก่อนนะคะ บีบให้สะเด็ดน้ำก่อนค่ะ ก็คนให้เข้ากันประมาณนี้นะคะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ สลัดกุ้งง่ายๆนะคะ ใครอยากเอาไปทำตามอย่างก็อร่อยดีนะคะ ไม่ต้องไปซื้อหานะคะ หากชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์เป็นกำลังใจและก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ไว้เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณสำหรับชมคลิปนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปทาหน้าขนมปังทานกันนะคะ ก็ได้เยอะนะคะ ได้สองกล่องนะคะ ป้าอ้อนก็เก็บใส่กล่องแช่เย็นค่ะ